สวัสดีจ้า สูงเตี้ยเรี่ยดินมาแล้วนะครับ และวันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่วินฟาร์มนะฮะจะมาหาความรู้นะครับ และวันนี้นะครับเรามาดูการทำเกษตรแบบ Smart Farming นะครับที่ศูนย์เรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ผสมผสาน สวนยายดาเจ๊บุญชื่นนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า IRPC Smart Farming นะครับเขาจะนำนวัตกรรมมาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการทำเกษตรแบบผสมผสาน พืชผักผลไม้เนี่ยวันนี้จะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องดิน ปุ๋ย โซล่าลอยน้ำนะครับโอ้อยากรู้จริง ๆ เลยนะครับ วันนี้ผู้ที่จะให้ความรู้กับเรานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณพยมบุญยังนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ศูนย์นวัตกรรม IRPC ครับ เชิญครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียก
พี่ยม
พี่ยมวันนี้เราอยากจะถามว่า IRPC เนี่ยเอานวัตกรรมอะไรบ้างมาช่วยแบบเกษตรกรครับ
IRPC เนี่ยบูรณาการเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีรวมถึงเทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะนะครับที่มาช่วยเกษตรกรโดยการรวมบูรณาการเข้ากันระหว่าง
ครับ ครับ
เทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะของเรากับองค์ความรู้ของท้องถิ่น
ครับ
นะครับเพื่อมาช่วยเพิ่มผลผลิตกับเกษตรกรรมยุคใหม่เรามีเรื่องดิน
ดินปุ๋ย
ปุ๋ยโซล่าลอยน้ำ เรื่องดินเนี่ยเรามีคลินิกหมอดินนะครับก็คือเราร่วมกับปราชญ์
ครับ
ชาวบ้านนะครับก็คือ พี่คุณมานัทนะครับเป็นอาสาหมอดิน
ครับ ครับ
ของตำบลนี้
คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดินปราบดินเลย
ใช่แล้วเราร่วมกับ
ครับ
IRPC ที่มี นวัตกรรมในเรื่องของการ ตรวจสอบคุณลักษณะของดินว่ามีแร่ธาตุอะไรบ้างเราจะต้องดูว่าพืชที่เราต้องใช้เนี่ยมันต้องการปุ๋ยอะไรบ้างนะครับปุ๋ยที่
ครับ
IRPC เนี่ยในเรื่องของการทำเนี่ยนะครับก็เลยเรื่องของการทำปุ๋ยหมีขาวครับปุ๋ยหมีขาวของเราก็คือใช้นาโนซิงค์ออกไซด์
ครับ
นะครับก็คือมันมี particle ที่เล็กมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเส้นผมเราก็คือเล็กกว่าเป็นแสนเท่า
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเวลาเราพ่นทางใบนะครับมันก็ดูดซึมได้ดี
โอ้ดีเลย
ใบพืชก็คือเหมือนห้องครัวของ พืชใช่ไหมครับ
ครับ
พอมันดูดซึมเข้าไปมันใช้ได้เลย หรือว่าเราก็เอาไปฝังเข็มเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของ
เดี๋ยวฝังเข็ม <laughs> ฝังเข็มมัน
นี่ไง
ฝังเข็มมันเหมือนไอ้พวกปวดกล้ามเนื้อป่ะพี่
ใช่
มันเหมือนไหม
คุณหอยตอนป่วยคุณหอยทำอะไรมากกินยา
กินยาครับ
แล้วเคยฉีดยาไหมโดนฉีดยาไหม
ก็โดนบ้าง
นั่นโดนบ้าง
โดนบ้างครับพี่
โดนบ้างก็มีเหมือนกันต้นไม้ก็เหมือนกัน
ครับ
เราก็ใช้วิธีการรักษาเหมือนกันเลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
โอ้โหนี่นวัตกรรมเพิ่งเคยรู้ว่ามีฝังเข็มอย่างนี้เลย
<laughs> นะครับ ใช่ปุ๋ยของเราเนี่ยนะครับก็คือช่วยในเรื่องของการเติบโตของพืช
ครับ
ก็คือไปช่วยเพิ่มโกรทฮอร์โมนให้กับพืชนะครับ
การเจริญเติบโตไป
เจริญเติบโต 2ก็คือเรื่องของการสังเคราะห์แสง
ครับ ครับ
เร่งดอกเร่งใบนะครับ
โอ้นี่สำคัญเลยอ่ะ
เร่งใช่ครับแล้วก็ไปจับคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
แทนที่มันจะเป็นแก๊สเราก็เก็บมาเป็น
เป็นประโยชน์ไปซะ
liquid แล้วก็เอาไปสังเคราะห์แสง
ครับ
ให้เร็วที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ พืชนะครับก็คือทนต่อโรคนั่นเอง
อืม อืม
เพราะนั้น3อย่างนี้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตแน่นอน
ครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ได้รับความรู้แบบนี้เลยยัง
แล้วอย่างนั้น
มีไอ้ลอยน้ำไอ้ที่เมื่อกี้ลอยน้ำอ่ะ
ไอ้ลอยน้ำใช่
ไอ้โซล่าลอยน้ำอ่ะ
โซล่าลอยน้ำของเราเนี่ยนะครับก็คือว่าเรามีนวัตกรรมในเรื่องของการผสมผสานนะครับไอ้โซล่าลอยน้ำของเราเรามีพลาสติกเกรดพิเศษ
ครับ ครับ
HDPE
ครับ
ก็คือว่า High Molecular Weight
ครับ
Polyethylene หรือว่า
ครับ
เป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูง
ครับ
นะครับเอามาใช้เป็น ทุ่นลอยน้ำให้กับโซลาร์ฟาร์มเพราะว่าในเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีบ่อน้ำอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่จะต้องมีปั่น
เราก็จะ ใช่เราก็ใช้ประโยชน์กับตรงนี้เลยก็คือเอาโซลาร์ลอยน้ำเนี่ยไปไว้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยใช้พลังงานสะอาดครับ
และนี่คือ3อย่างนะครับ ดิน ปุ๋ย
ปุ๋ย
โซล่าลอยน้ำวันนี้เราจะได้เห็นที่นี่ใช่ไหมฮะ
โซลาร์ ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะพาผมไปดูหรือ
เดี๋ยวส่งต่อให้ป้าบุญชื่นดีกว่า
ป้าเขาอยู่ไหนพี่
ป้าน่าจะหลับอยู่ข้างหลังครับ
เข้าทางนี้เลยละกันป้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับป้าครับ
ป้าบุญชื่นทำอะไรเนี่ย
นอน
นอนอ๋อแบบกลางวันแล้วนอนเหรอทำงานตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตีสี่
ตีสี่กลางวันนอน แหม สุขภาพดีเชิญฮะวันนี้พาผมไปดูสวนป้าหน่อยได้ไหมครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องให้พี่
ครับเดี๋ยวส่งต่อให้
ยม ครับ
ป้าบุญชื่นเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะพาไปชมสวนนะครับว่า
อ๋อ ครับ
สวนของป้าเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มี ประโยชน์นวัตกรรมอะไรที่ช่วยป้าบุญชื่นได้
นวัตกรรม ที่ทาง IRPC
IRPC มาสนับสนุน
อ้าวละครับป้าไหวนะป้านะน้ำขิงหน่อยไหม ไม่ต้องเอาแล้วพาไปนะพาไปดูไปทางไหนอะป้า
จ้ะ ไปทางนี้เลย
อันนี้
ไปอะไรเนี่ย
ขอบคุณนะพี่นะนี่ส่งต่อแล้วใช่ไหมฮะโอ้ส่งต่อเลยไปป้า
ขอบคุณครับครับ ส่งต่อเลยครับส่งต่อให้คุณป้าเลยครับ
เริ่มทำสวนมาได้ยังไง
ก็เริ่มตั้งแต่บรรพบุรุษ โตมาก็อยู่กับสวนเลยค่ะ อยู่กับสวน
ตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็ทำสวนเลยที่นี่ป่ะฮะสวนอยู่ที่นี่
ค่ะ ที่นี่เลยเกิดอยู่ที่นี่เพราะว่าเป็นลูกคนเล็ก เป็นลูกคนเล็กแล้วก็พ่อแม่ก็ปลูกไว้แล้วบางส่วนอ่ะ
ครับ
เราก็บอกเพิ่มเติมมาเรื่อย
ความยากง่ายระหว่างการทำไร่ทำสวนแบบเมื่อก่อนกับสมัยเนี้ย มันแตกต่างกันไหมฮะ
มันแตกต่างกันนะคะสมัยก่อนเราไม่ต้องใช้
อืม
เคมีคือธรรมชาติยังเลี้ยงกันได้
อืม
ค่ะมายุคหลังคือเราต้องใช้เคมีช่วยเพราะโรคแมลงมันเยอะขึ้นค่ะมันเยอะขึ้นเราก็ต้องใช้สารเคมีแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเพราะดินมันเริ่มเสื่อมแหละ
อืม อืม อืม
ดินเริ่มเสื่อม
มันก็แตกต่างกันเลย
แตกต่างกันค่ะ
เจ๊บุญชื่น ก่อนจะถึงไอ้ที่นวัตกรรมนะผมอยากถามว่าคิดยังไงกับการนำเอานวัตกรรมมาผสมผสานกับภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำเกษตร
ก็ เริ่มแรกอะเราทำกันเอง
อืม
นะคะก็โดยมีคุณลุงอะก็เป็นหมอดินอาสาของประจำตำบล
อืม
เวลานั้นเราก็เป็นผู้ประสานงานกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ครับ
ก็ใช้ภูมิปัญญามาของเราอะค่ะมาปรับก็คือทำปุ๋ยทำน้ำหมักอะไรต่างๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีการวิเคราะห์ดินก็เขาก็มาช่วยค่ะ
อืม ครับ อืม
เราก็ทำกันเอง
อืม
ค่ะก็ทดลองมาเรื่อยก็ ใช้แบบผสมผสานมานะคะ
ใช่มันดีใช่ไหม
ของเราดีส่วนหนึ่งแต่ว่าพอเรา
อืม อืม
IRPC เข้ามาทำโครงการนี้ขึ้นก็ทำ
อืม
เรามีเรียกอะไรมีนักวิจัยเข้ามาช่วย
อืม ฐานแรกเลยนะฮะเป็นคลินิกหมอดินนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยนะครับจากปราชญ์ชาวบ้านนะครับลุงมานัส
ครับสวัสดีครับยังไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณลี่นะฮะนักวิจัย IRPC จากIRPC นะครับ
ใช่ครับไม่ผิดแน่นอนครับ
เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกเมื่อกี้เจ๊บุญชื่นบอกว่าทาง IRPC ก็จะส่งคนมาวิจัยมา
ใช่
ลงผมนึกว่าแบบพอเสร็จแล้วก็ไม่ได้ลงมาแล้วก็ทีเดียวเลยแต่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่มาเรื่อยๆเลย
ไม่ใช่
มาเรื่อยๆเลยเอาละแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดซึ่งผมเคยทำเกษตรแล้วทำที่วินฟาร์มเนี่ยใช้เวลาอยู่1
มาเรื่อย
ปีในการศึกษาเรื่องดินที่จะปลูกพืชให้เจริญงอกงามอ่ะมาที่ปราณ
ครับก็
ลิงของเราทำอะไรบ้าง
การ ก็ การทำสวนเนี่ยเราต้อง หลายๆอย่างครับเช่นว่าดินเดิมของเราอ่ะ
ครับ อืม
มันยังไม่ปลูกต้นไม้มันยังไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับเราก็ต้องเอาดินของเราเอาไปวิเคราะห์ครับดีใจครับผมได้เป็นนักวิจัยร่วมกับ
ครับ ครับ
IRPC นะครับได้ร่วมงานกัน
อืม
วิเคราะห์ดินนะครับก็เป็นตัวแทนอาสาสมัครหมอดินประจำหมู่บ้านครับ
ครับ อืม
เวลามีข้อมูลจากชาวบ้านมาผมจะได้ส่งต่อให้ IRPC ครับนักวิจัย IRPC นะครับ
คือทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกันนะครับเมื่อก่อนน่ะพืชไม่โตปลูกไม่ค่อยดกไม่มีลูกนะครับถึงปีก็มีปัญหาต่างๆนะพอทีมงาน
ครับ อืม
IRPC นักวิจัย
อืม
มาร่วมชวน ผมชาวสวนธรรมดานะครับที่เปิดท่องเที่ยวอยู่
ครับ อืม
มาร่วมทำงานวิจัยร่วมกันก็ผมก็เลยได้มีแนวทางต
คัรับ
วนี้ทำ ต่อไปนะครับว่าแก้ปัญหาในสวนของผมที่ว่าประสบปัญหา
อืม
ปีที่แรกมันไม่ติดใบมันไม่ดีบ้างอะไรบ้างฮะปีนี้โอ้โห
คือไม่ได้ผลผลิตเอาง่าย
ได้แต่ไม่เต็มที่นะครับปีนี้ของผมอ่ะดกมากเลยชาวบ้านเห็นว่าใช่อะไร
ๆครับ
ผมไม่บอกอ่ะบอกว่าวันเปิดงานให้มาดูเองว่า
<laughs> นี่
วันนี้ก็
มีอุบเขาเรียกมีอุบ
อุบ
ครับ
เพราะว่าอุบไว้เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้มา
ไว้ค่ะอุบไว้
ครับ
ฟังด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งไปบอกเลย
ครับ
นะครับผมทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างที่นี่ทำอะไรบ้าง
เรามีการวิเคราะห์ธาตุนะครับจากดินที่ทางลุงมนัสแกได้ส่งมานะครับเราก็จะมีการนำไปทดสอบธาตุอาหารต่างๆเนาะจะมีธาตุหลักรองเสริมนะครับเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามีปริมาณเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
ครับแล้วเราก็จะมีความมีการวิเคราะห์นะครับคือความเป็นกรดด่างนะครับที่อยู่ในดินนะครับ
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าธาตุ
อ่า
ขาดอะไรไปบ้างเนี่ยเราก็จะมีการนะครับ ผลิตสูตรขึ้นมานะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ในจุดที่เกษตรกรเนี่ยขาดไปนะครับเราก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น
อืม ถ้าดินแบบไหนถึงทำให้ผลไม้พืชผักผลไม้เนี่ยเจริญงอกงาม
ก็ดินต้องมีหลายอย่างฮะคือต้องให้โปร่ง
อืม
ร่วนแล้วก็ซุยนะฮะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนะแล้วก็
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่ใช่ดินดานฮะดินดานนี่มันแบบว่ารดน้ำมันไม่อุ่มน้ำเนาะแต่ว่าสามารถ
ครับ อ่า
แต่ละดินน่ะ ทุกที่สามารถปรับปรุงได้ใช่ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยหมักปุ๋ย
ครับ อืม
ที่ ใบไม้หรือว่า ผลไม้ที่เหลือๆเราเอาไปหมักไว้แล้วก็เอามาใช้กับดินได้ครับอันนี้เราแก้ปัญหาเบื้องต้นครับ
อืมอืม อืม ถามแบบเป็นเกษตรแล้วกันนะคือใช้ไปหมีขาวเนี่ยพอใช้ไปแล้วเนี่ย สารมันจะมีสารตกค้างไหม
ทางเราเนี่ยครับได้ส่งสาร ปุ๋ยมีขาวของเราเนาะไปทางสถาบันความปลอดภัยนะครับ
อืม อืม
ทางสถาบันเนี่ยก็ได้ยอมเขาเรียกว่า รองรับว่าสารปุ๋ยมีขาวของเราเนี่ย
อืม
ไม่มีความอันตรายต่อสัตว์แล้วก็มนุษย์นะครับเราสามารถเอามาทาที่ผิวได้เนื่องจากว่าสารของเราเนี่ยเป็นระดับฟู้ดเกรดนะครับเราก็สามารถที่จะเอามา
อืม อืม อืม
ทาผิวแล้วก็โดนตัวหรือว่าได้หมดเลย
ครับ ทดสอบได้ไม่ใช่แบบถัดฉีดไปปืนขึ้นหรืออะไรอย่างนี้มันไม่มีอะไรเพราะเป็นระดับฟู้ดเกรด
ใช่ครับ ไม่มีอะไรหลัง ใช่ครับ
และที่วางอยู่ข้างหน้านี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือชุดทดสอบเบื้องต้นนะครับที่ทาง
คุณลี่ ครับ
IRPC เนี่ยก็ได้มานำให้เกษตรกรเนี่ยได้ไปใช้นะครับ
อืม
ในชุดทดสอบเนี่ยก็จะมีการตรวจตัวธาตุอาหารหลักได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีตรวจความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ ครับ
ครับธาตุอาหารหลักเนี่ยก็จะมีตัว N P K นะครับตัวไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับ
อืม ครับ
ก็จะสามารถทดสอบได้ ตามชุดตรงนี้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการผสมสารตามคู่มือนะครับเราจะ
ครับเราจะมีคู่มือแจกเลยเหรอ
มีคู่มือให้นะครับ แล้วก็ทำตามคู่มือไปครับไม่ยากครับก็คือการนำตัว ดินนะครับมาใส่ในกระปุกนะครับก็1ฝา
ครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็มาหยดสารตามขั้นตอนในคู่มือเลยนะครับแล้วเราก็มีหลอดให้ใส่อยู่แล้วนะครับแล้วก็หยดสารมานะครับสารเนี่ยมันก็จะทำการเปลี่ยนสีช่วงของ pH ที่ ปลูกพืชได้ดีนะครับก็คือช่วงที่เป็นกลางหรือเป็นกรดอ่อน
ๆแล้วจริงๆแล้วไอ้พวกตรวจพวกเนี้ย มันต้องตรวจบ่อยไหม
ก็ไม่ได้บ่อยครับปีละครั้ง
ใช่
แล้วก็ไปปรับไม่ต้องบ่อย
พอตรวจแล้วรู้ว่ามันเป็นค่าอะไรก็ ทางนี้ก็จะมีแบบว่าเสริมธาตุอาหารเข้าไป เดี๋ยวถาม เจ๊บุญชื่นหน่อย ไอ้ที่เรานั่งเนี่ยผมรู้สึกว่า <laughs> มันตั้งดูเด่นสง่ามากเลยอ่ะคือมันคือทำมาจากอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นเศษพลาสติกที่เขารีไซเคิลแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าผสมเศษไม้ แต่ก็ยัง
คือเอาเม็ดพลาสติก
ค่ะ
แล้วก็มาผสมเศษไม้
ที่เขารีไซเคิลแล้ว
นี่เป็นวิจัยของ
IRPC ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นป้ายเนี่ยคือ ผลิตจากเม็ดพลาสติก
ค่ะ
รีไซเคิล 100% ผสมเศษไม้
คิดว่าคงทนเนาะ
ทนนี่อยู่กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีแต่มันยังดูแบบยังใหม่อยู่เลยนะ
ค่ะ
ทนมากนะ
ค่ะ
และคุณแม่นะครับก็พามาถึงฐานปุ๋ยแล้วนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยซิงค์ออกไซด์นาโนหรือปุ๋ยหมีขาวครับแนะนำตัวหน่อยฮะชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่ออาร์มครับ
ชื่ออาร์ม
ครับผม
ทำหน้าที่อะไรจ๊ะ
วันนี้จะมาสาธิตการฝังเข็มโดยนำปุ๋ยหมีขาวนะครับนำไปฝังเข็มที่ต้นทุเรียนครับ
ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับต้นทุเรียนที่ถ้าได้ฝังเข็มแล้ว
ก็จะช่วยให้ทุเรียนแตกยอด
ครับ
ออกดอก
ครับ
เพิ่มผลผลิตให้ทุเรียน
ครับ
และยังสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุเรียนทนต่อสภาวะอากาศได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ
งั้นขอเชิญพี่สาธิตเลยนะฮะการฝังเข็ม
อย่างแรกเลยนะครับเราก็จะทำการผสม ปุ๋ยหมีขาวของเรานะครับ
ครับ
โดยใช้ปุ๋ยหมีขาว1 ซีซีต่อน้ำเปล่า1ลิตรนะครับ นะครับดูดขึ้นมา1 ซีซีนะครับ
ครับ
ผสมกับน้ำเปล่า1ลิตร การผสมไปพี่หอยลองดูนะครับปุ๋ยของเรานะครับจะไม่มีการตกตะกอนครับ
จริงเหรอเนี่ย ปุ๋ย คุณให้ผมดูอะไร
นี่ปุ๋ย
อ๋อนี่ปุ๋ยผมนึกว่าผมดูมือคุณไหนฮะ
เนี่ยครับจะไม่มีการตกตะกอนครับ
จริงด้วยจริงด้วย
อนุภาคของปุ๋ยนะครับเป็นระดับนาโนเมตรครับเมื่อผสมกับน้ำแล้วมีการกระจายตัวได้ดีครับ
มันดีจริงๆนะฮะสำหรับการที่เอาเกษตรแบบภูมิปัญญาชาวบ้านมาผสมผสานกับ IRPC อันนี้ทำงานร่วมกันน่ารักมากนะจ๊ะทดสอบให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยครับ
เราก็จะทำการนำเข็มนะครับดูดไปที่ปุ๋ยหมีขาวของเรานะครับประมาณ20 ซีซีนะครับ
20 ซีซี
เราก็ดูดขึ้นมาครับ ดูดมาที่20 ซีซีแล้วก็ดึงเข็มลงมาที่50 ซีซีนะครับ เพื่อให้มีปุ๋ยหมีขาวกับอากาศเพื่อที่เราจะอัดปุ๋ยหมีขาวไปในต้นทุเรียนครับ
ครับ
แล้วก็อัดเข้าไปที่30 ซีซีนะครับ
อัดเข้าไปที่30
แล้วเราก็เอาตะปูล็อกครับผม
แล้วต้องทำที่เดียวไหมต้นหนึ่งที่เดียวไหมหรือว่าต้องเป็นหลายๆจุด
ก็คือถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ครับก็แนะนำประมาณ4เข็มครับ
4เข็ม
ใช่ครับวิธีการ
4จุดนะ
เลือกจุดที่เราจะฝังเข็มนะครับเราต้องมองจากโคนต้นนะครับ มองไปให้เห็นยอดนะครับโดยไม่มีกิ่งมาขวางครับถ้าสมมติว่าเราเจาะตรงนี้ครับ ปุ๋ยหมีขาวเราก็จะวิ่งออก
จะชน
ใช่ครับเขาจะวิ่งออกไปทางกิ่งนี่หมดครับ
ก็ต้องถ้าตรงนี้ก็ต้องประมาณนี้
ใช่ครับให้วิ่งขึ้นไปให้ถึงยอด
และมาถึงด่านสุดท้ายนะฮะเป็นด่านของโซล่าลอยน้ำครับบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นว่ามันสีเป็นแบบนี้แล้วก็การลอยน้ำเป็นแบบนี้นะฮะต้องถามพี่นะฮะขอต้อนรับนะฮะคุณต๊อบนะฮะวิศวกรไฟฟ้า IRPC ครับ
ครับสวัสดีครับ
ถามนี่ไอ้ข้างหลังนี่คือโซล่าลอยน้ำทำไมธรรมดาผมเห็นจะอยู่บนหลังคาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้มาเป็นโซล่าลอยน้ำ
ครับก็จริงๆแล้วในมุมที่เรา ดูพิจารณาเรื่องของโซล่าลอยน้ำนะครับประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยเมื่อเราผลิตในน้ำเนี่ย มันทำให้อุณหภูมินะครับเย็นลงซึ่งจะส่งผลต่อการผลิตไฟได้มากขึ้น
ครับ
อันนี้คือเป็นมุมที่เรามาพิจารณาที่จะทำโซล่าลอยน้ำประกอบกับในส่วนของ IRPC เราเองนะครับ
ครับ
มีเม็ดพลาสติก
ครับ
นะครับที่เป็นสีเทาเกรด HDPE ซึ่งก็จะช่วยลดอุณหภูมินะครับของแสงเวลาเราเขาไปลอยน้ำอย่างเงี้ยนะครับให้ได้ถึง 5-8 องศา ซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิที่ลดลงเนี่ยเมื่อแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะส่งผลให้การผลิตไฟฟ้าได้ยิ่งขึ้นและก็ดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเมล็ดพลาสติกที่ทำไมต้องเป็นสีเทา
ครับ
สีเทามันดีกว่าสีอื่นยังไงอะ
ในส่วนของสีเทาเนี่ยมันจะช่วยให้การดูดกลืนแสงเนี่ยลดลงนะครับซึ่งส่งผลให้เวลาเราเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปวางนะครับก็จะลดอุณหภูมิที่เกิดจากความร้อนได้ถึง 5-8 องศา ซึ่งก็จะส่งผลให้เมื่อเราผลิตโดยรวมแล้วของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือข้อดีของสีเทาก็คือช่วยลดอุณหภูมิของแผงลงด้วย
ลดอุณหภูมิเสร็จแล้วลดค่าใช้จ่ายสำหรับเกษตรกรไหมฮะ
อย่างโครงการนี้นะครับที่เรามาพิจารณาบูรณาการเข้ากับในสวนเนี่ยก็จะช่วยทำให้ไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแสงอาทิตย์เนี่ย
ครับ
นำมาใช้กับปั๊ม ระบบรดน้ำทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เผลอๆเนี่ยสามารถลดได้ถึง 30-40% ถึงค่าใช้จ่าย
ครับ
ของการจ่ายค่าไฟเลยครับ
ค่าใช้จ่ายอ่ะ
ครับ
มันมูลค่ามันแพงไหมมันแพงมากไหมอ่ะตรงๆแล้วบางทีเราต้องคำนวณว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยกี่ปีคุ้มทุนกี่ปีคุ้มทุนเนี่ยคนเกษตรกรคิดอยู่เสมอว่าทำไปแล้วแบบเฮ้ย มันคุ้มทุนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับต้องบอกว่าในมุมของความคุ้มทุนไหมนะครับเรามีข้อดีที่ทำให้เราสามารถเลือกทิศทางที่จะไป solar floating ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของระบบนิเวศนะครับใต้น้ำเนี่ย
อืม อืม
solar floating เองเนี่ยมันจะช่วยทำให้การระเหยของน้ำเนี่ยลดลง
ครับ
แล้วก็รักษาอุณหภูมิผิวน้ำได้ดียิ่งขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ในมุมของการลงทุนเนี่ย ไม่เป็นนัยยะในการ ที่จะแตกต่างกับทาง solar rooftop เลยนะครับ
เหรอฮะโอ้ก็ถือว่าอันนี้คุ้มนะ
ใช่ ถือว่าคุ้ม
และอีกอย่างหนึ่งประเด็นสำคัญเลยมันเป็นพลาสติกอ่ะ มันเป็นพลาสติกก็ไปแช่ในน้ำ
ครับ
แล้วในน้ำนั้นน่ะเราต้องเอาน้ำนั้นน่ะมาใช้ มันจะเกิดผลอะไรไหมฮะสำหรับพลาสติกที่ไปแช่ในน้ำ
ครับของ IRPC เองนะครับเราใช้พลาสติกที่เป็น เกรดที่ชื่อว่า Food Grade
อืม
ก็คือเกรดที่นำมาบริโภคอะไรได้พวกนี้นะครับซึ่งมันก็ลอยในน้ำ
อืม ครับ
ซึ่งก็ไม่ส่งผลต่อระบบนิเวศโดยรวมแล้วก็ความเสียหายของคนที่จะเอาน้ำไปใช้ต่อ
อืม
ซึ่งเรามี site reference อยู่ที่ IRPC เราเองนะครับก็ได้ทดลองใช้มากว่า3
ครับผม
ปีแล้วแล้วก็ลอยประมาณสัก 30,000 กว่าแผ่น
เอาละครับและทั้ง3ฐานนี้นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้และก็การท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบผสมผสานสวนยายดาเจ๊บุญชื่น IRPC Smart Farming นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณจริงๆคุณแม่ มีอะไรให้ดูอีกหรือเปล่า
ก็พาไปชิม สละ
ไปเถอะ ถ้าเรื่องกินเนี่ยผมบอกเลยเรื่องใหญ่มากขอบคุณพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับไปแม่ไป แม่ไปแม่นี่อะไรอะ
สละ
ฮะ
สละสุมาล
สุมาลีที่โด่งดังนี่สละสุมาลีเหรอฮะ
ี ใช่
แล้วที่นี่ มีสละโสดไหมฮะ
มีค่ะ
ใครอะ
ก็คือเวลามาช่วง มาศึกษาดูงานใช่ไหมแล้วก็สละมันจะออกดอกจะมีดอกตัวผู้
อ่า อ่า อ่า
เราก็จะใช้วิธีบอกนักท่องเที่ยวว่าชวนมาสละโสด
อ่า
ค่ะคือเอาดอกตัวผู้มาผสมที่ดอกตัวเมีย เสร็จแล้วติดแท็กไว้
อ่า
8 เดือน
อ่า
จะโทรให้มารับลูกเดี๋ยวจะให้กินเดือน11
ไหน
ซึ่งที่มันยังไม่ครบ8 เดือน
อย่าอย่า
น่า
อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเบรกกินเดือน11ก่อน
อืม มา
จะให้ดูเดือน11ว่ามันว่า
มันต่างกันยังไง10กับ 11ต่างกันยังไง
ใช่ค่ะ ไปให้ชิม
11เปรี้ยวอ่ะ
<laughs>
แม่
ก็มันยังไม่ครบไง
มันต้องเท่าไหร่
ต้องเดือน10อ่ะเดือน10ก็ครบแล้ว
อืม
อันนี้มันยังไม่ครบ8 เดือน
แล้วคุณแม่กินทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ให้ลองไง
เปรี้ยว
ให้ลอง
ไปดูของจริงไอสินค้าแปรรูปที่บอกเมื่อกี้มีทุเรียนทอดมีมังคุดกวนมีกะปิมีพาไปดูของจริงเลยดีกว่า
<laughs> ได้ค่ะ
คุณแม่นี่ไงสินค้าแปรรูปของคุณแม่ซึ่งบอกได้เลยว่าโด่งดังมากๆ
ค่ะ
ตอนที่คุณแม่ทำไอ้ตอนที่เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนอ่ะตอนนั้นเป็นไงคนเยอะไหม
คนเยอะมาก
คนเยอะมากปลูกให้ไม่ไหวเลยฮะ
วันหนึ่ง วันเสาร์อาทิตย์นี่หลายพันคนค่ะ
โอ้โห
ก็รวมแล้วปีหนึ่งที่เปิด2 เดือนน่ะคนประมาณ 30,000 กว่าคน
นี่อะไรครับอย่างแรก
อันนี้คือเป็นทุเรียนทอดค่ะ
อร่อยตรงไหนจะเนี่ย
อร่อยคือเราทำแบบธรรมชาติ
ครับ
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรก็มีทุเรียน
คือทอดเลย
ทอดแล้วก็มีเกลือผสมแค่นั้นเอง
แค่นั้นเลย
ค่ะของเราจะขายอยู่ถุงละ550ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลสัก550
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรองลงมาถุงละ240
นะครับ
บาททุเรียนกวน
ทุเรียนกวน
ค่ะ
ของคุณแม่
กวนเองไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย
ไม่มีแป้งเนื้อทุเรียนล้วนๆโอ้โห
ค่ะ มีน้ำตาลนิดหน่อยชิมไหม
บอกเลยว่ากลิ่นทุเรียนเนี่ย น่าจะมีพันกว่าลูกอยู่ในนี้
เป็นไง ไม่มีแป้งนะ
ไม่มีแป้งมีทุเรียนล้วน
ค่ะอันนี้เป็นเนื้อทุเรียนหมอนทอง
ๆอร่อยมากแม่กล่องเท่าไหร่
อร่อยไหม หมอนทองเนี่ย250แต่เป็นชะนีก็200
จะถูกกว่า
จะให้ชิมชะนีอีกอย่างหนึ่ง
อร่อยจริง
เป็นไงฮะ
เข้ามานะ เข้ามา เป็นพรีเซนเตอร์
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
อะไรอร่อยมากกว่ากัน
ผมชอบหมอนนะ
หมอนจะมีความเหนียวหนึบ
ใช่อันนี้มันจะเละๆนิดๆ
เนื้อมันจะ
อันนี้อร่อย
นี่นิดเลยค่ะ
แต่บอกได้เลยว่าถ้ามาซื้อในชุมชนนะบอกได้เลยว่าสุดยอดมากเลยมาซื้อที่นี่
ค่ะ ค่ะ
สวนยายดา เจ๊บุญชื่นวันนี้ต้องขอขอบคุณสวนยายดานะครับเจ๊บุญชื่นมากเลยนะครับวันนี้ได้ทั้งความรู้นะครับจาก
ค่ะ
IRPC นะครับที่เอานวัตกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินเป็นปุ๋ยเป็นโซล่าลอยน้ำนะครับที่เอามาให้เรารู้ว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างปราชญ์บนดินหรือว่าเกษตรกรร่วมกับ IRPC เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับคำถามสุดท้ายอยากรู้เหลือเกินข้อดีการทำเกษตรแบบผสมผสานสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนยายดาเจ๊บุญชื่น IRPC Smart Farming เนี่ย มีข้อดียังไงครับ
ก็คือข้อดีเนาะ
ข้อดี
เราทำอยู่แล้วเราทำมานานแล้วทำแบบภาษาชาวบ้านจากสวนชาวบ้านมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็โดยมีหน่วยงานภาครัฐสนับสนุนในบางส่วนอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้โดยใช้หลักธรรมชาติของเราตามหลักปรัชญาในหลวงคือปลูกทุกอย่างที่กินที่ใช้
ครับ
แล้วก็มาพัฒนา ในเรื่องของการแปรรูปผสมผสานค่ะ ปรากฏว่า ในส่วนของบริษัท IRPC มาเติมเต็มให้เรา ในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆที่ว่าเรามาปรับใช้ แล้วก็มาเติมเต็มในส่วนของไม่ว่าปรับภูมิทัศน์หรือสร้างแบรนด์ชื่อเสียงให้กับเรา
ครับ
ตรงนี้ถือว่าดีมาก เพราะการปลูกแบบผสมผสานน่ะมันเป็นครัวของบ้านเรา มันมีทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่ว่าเราครบ
ครับ
ก็จะบอกได้เลยนะคะว่าถ้าจะมาที่นี่การเรียนรู้ศึกษาดูงาน
ครับ
เราจะมีสโลแกนไว้ว่าเรียนรู้ดูชิมอิ่มอร่อยมาได้ทั้งปี
ครับ
ค่ะมาช่วงเทศกาลผลไม้เราก็จะมีผลไม้หลากหลาย
ครับ
ให้ท่านได้ทาน แต่ถ้ามาหลังจากการผลไม้ก็คือ ในเรื่องของอาหารพื้นบ้าน
ขอบคุณคุณแม่ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณ IRPC ด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถ้าชอบนะครับกด subscribe และ notification ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ